มันมีเวลนะลิเลียมาสอนไปไหนลิเลหายข้ด้ลิเลหายลียเฮ้ยตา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 ยลิเลมาสอนล่างลิเลมาสอนล่างตายมาดูหน่อยดิตายตายตายตากลางกลางเดูดูกันมากลางเพ่งมากลางมากลางไปกำลังไปกูมีฟิกกูมีฟิกเล่นเเลยบอเล่นเลย่่ยดูตีป้อมนะไกายตีเลยตีเลยีพอพอพอมีเบล่างมีเบล่างบอลบได้ได้้วตวด การเข้าก่อนนะการเข้าก่อนนะเล่นการก่อนเนการนรดักแบรอก็เลยนะการก่อนการก่อนเเจ็บเจ็บเจ็บจะตาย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 ไปหน้าไ้าไปหน้าไปหน้ากูอยู่ก็รู้อยู่ก็รู้อยู่ก็ร้อกรู a a a voila, a ้อย่ก็ร้่กนรู้อย่ารู้อยก็ู้อย่า็รู้อยู่ก็รน้อู้่ก็รู้อยา่ก็รู้อยู่ก็้อยู่ก็รม้นยู่ก็รู้อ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 ยู่ก็ๆู้อยู่ก็ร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 ู้อ ตีแล้วทีต่อแล้วทีต่อแล้วต่อแล้วด็มาเดยกมาให้ให้อมาแตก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 แล้วบอบอลบอลตาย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 ่เหมือนจะไหวดึงดีดึงดีทีต่อาทีต่อดูหน่อยเฮ้ยดูหน่อยเจ็บเจ็บเจ็บหลังเฮ้ยแพนดน้าพนตายตีบ้านตีบ้านตีบ้านตีบ้าต้ายตา พาลูกไล่มาดิกูไล่อยู่กูจะตายยกบยนตาตาตาโอเคพ่โอเคอมลัวเจ็บฟีลพัแล้วรัแล้วเจอลงเจอลงตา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 ได้ขนาดตัตัดไมใส่นตาไนี่ยตายแทนมันแช่บนมันแช่บนเอาเลตเอาเยตตรงกลางดิทีนี้เราจะตายแล้วกูเชนกูแทงอยอบอสตาตาตาตเอสสูไม่มีฟิกนะเว้ยจะได้ะได้ปะ ไแต่ว่าเปลี่ยนความขนาดบัสมาอยู่แ่ทุกการก็ะดมได้ยวตายหมดแล้วปะไม่ไหวแล้วนะให้มันลงมาดิกูแยังต่อให้ได้นะเว้กูหมดแล้วนะเว้ไม่ไหวแล้วนะเวเพื่อนมี้าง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 ดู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 ไเล่นบนได้กูฟิกแขงเรกได้มี้าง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 เล่นไปยัดได้ยัดกางยัดการยับการยับการยับการยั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  กูเอ้กูตีเวลกางกูแทงป้อมอยู่กบได้เล่นดีๆจบได้นะเว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่มีลางนะเว็บจะเข้านะกลางดูกลางดูกลางมันละก้ไปแล้วมีบนนะมีบนนะเอากางบนเอากางบนเล่นบนไปซีเนลเดียวซีเนลเดีโดดโดดเอาคนเอาตัวหน้าไตัวนัากูขัดให้กูขัดให้ชิิีบ้านได้เอาคนนั่เอาคนก่อนเอาคนก่อนได้คนก่อนได้คนตาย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 มีอะไรจะพูดก่อนจบปะล่ะดูยููตููดา มีอะไรจะพูดกันจบปะล่ะเอาไอไม่เข้าเฮ้ยมาแล้วมาลุกมาลุกมาลุกถึงถึงถึงเอาดิเฉียนสุดเฉนสุดระวังกรอบกิกซี่นะหายไปเลยอยูหวานไม่ลาจูกิกซี่รถจะตายแล้วกิกซี่จะตายแล้วมีแค่สกัด ช่วยตีได้ป่าวะมาช่วยอยู่พี่ชายเดอนนคอไม่ไดมาแามาล้งอ้ยมันสวนนะกดแ็งติชุบเออไม่เป็นไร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 มาอยู่มาอยู่อันตีห่งวิกายกมาล่างล่างเล่นได้นะเว้ยเล่นดีเล่นดีกูไม่มีตดกูไม่มีตดมันแมคคิฟแมคคิฟวุ้ยโกบตายโอชุบไม่ทันโทษเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยเลยถอยเลเฮ้ยนาอนะเฮ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้่กูหลับน้องเด็กไม่เป็นไรน้องไม่ไหวอยู่หวอยู่นคเจ็บไอ้โกบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องไม่ดีไม่ดีไม่ดีมีชู้มต้องิดนะอ้นดอโยนนะคอร์ขอโยนะคอรตายนะคอรโยนคอร์โยนค่อยนะค่อยนะพี่ถอยอยถอยสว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 ยนสวยนะสวยนะสวยนตายกบตายเฮ้ยนะครไม่งไอ้ไอู้ดูนครฝืนเลยอกูอยู่กากกับารคกียกัารเฮ้ยจะหมจะหมจะหมไปอยู่เพื่อนเฮ้ยนคอรหมดแดหมดคอร์ดหมเท่าไหร่ละกบรวบเฮ้ยกูไปไดนทใหม่ยิงนะเฮ้ยกูไหนะไนะเนนนะเนนเนนานา

ดีบ้าอ้ดีบานขอนขอกตอยย่ไม่เข้ารอคอยยยเ่นคยยตายนัตายยเไปไห้ไหว้ตยเว้ตข้าวคเข้าตายไหว้ไหวแอยู่เพื่อนโดนเย็นนะเว้ยบเล้ยมาตาย้เรือนีาหน่อยตีบ้านพิเก็ตดิไม่ไน้องจบแล้วน้องบแล้วน้องคุณลบบลบแล้ว กดติดตามเพจกอรินาอโ v วีทัวน m e เมเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆและกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย